เช้าวันที่ 23 มิถุนายน จากผลของการจอง ในแอปหมอพร้อมวันที่ 14 มิถุนายน แต่แอสตราเซเนกา สำหรับผู้สูงอายุมันหมด เลยได้เลื่อนมาวันนี้ครับ เช้าวันที่ 23 มิถุนายน โชคดีหน่อยวันนี้อากาศ เมฆมาก และมีลมสบายครับ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนพิการ คิวเยอะ เยอะครับ ดูบรรยากาศครับ คิวเยอะ การบริการของเจ้าหน้าที่สะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง ติดตามดูครับ
ขั้นตอนในการ เข้ารับการฉีด วัคซีนป้องกันโควิด -19 จุดแรกก็คือจุด ที่จะต้องเข้าแถว ไปลงทะเบียน ซึ่งด้านหน้าของจุดนี้ ก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีการให้เจล สำหรับล้างมือ บรรยากาศรอบๆภายในบริเวณ ที่ฉีดวัคซีน สิ่งที่ต้องเตรียมคือ บัตรประชาชน และใบ ที่ยืนยัน การ ได้รับการจอง การฉีดวัคซีนในวันนี้ ผ่านทางแอป ต่างๆ และรอรับ บัตรคิว ของผมก็ได้ คิวที่ 327 หลังจากนั้นก็นั่งรอ เรียก ว่าจะถึงคิวเราเมื่อไหร่ เมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศหมายเลข ที่ถึงคิวของเราแล้ว ก็ไปซักประวัติกับเจ้าหน้าที่ ที่โต๊ะ แล้ว ทำการ ตรวจวัด ความดัน เจ้าหน้าที่ก็จะถาม ว่าเรา แพ้ อะไรบ้าง มีโรคประจำตัวหรือไม่ แพ้ยาอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ก็จะรอนานหน่อย เพราะ กลุ่มที่ เรียกไปก่อนหน้านั้น จะต้องใช้เวลา ในการฉีด และนั่งพักดูอาการ ผลข้างเคียง กลุ่มละครึ่งชั่วโมง ช่วงนี้ก็ต้องรอน่าจะ เกือบชั่วโมง
หลังจากฉีด แอสตราเซเนกาไปประมาณ 10 นาที ก็รู้สึก หน้ามืดหน้ามืด หน้ามืดอาการหน้ามืดดี จะเป็นกรณีที่ความดันต่ำ ทิ้งไปสักประมาณ 5 นาทีก็หาย ตอนนี้เริ่มปกติแล้ว อาการหน้ามืดไม่มี ความดันน่าจะสูงขึ้นแล้ว ไม่ต่ำแล้ว หลังจากดูอาการครึ่งชั่วโมง วัดความดันแล้ว ก็ค่อนต่ำแต่ไม่มีปัญหาถ้าต่ำ ถ้ามีปัญหาก็คือสูง รอดแล้วครับกลับบ้านแล้ว เข็มที่2 15 กันยาที่เดิมที่นี่ครับ ก็คือ วิทยาลัย พยาบาล ราชชนนี จังหวัดอุบล
ผลข้างเคียงวันแรก หลังจากฉีด วัคซีนแอสตราเซเนกา ช่วงบ่ายๆก็จะรู้สึก ง่วง ก็เลยไปงีบแต่มันก็ไม่หลับเพราะว่าไม่ใช่เวลานอน แต่พอกลางคืน ก็รู้สึกง่วงเหมือนกันหลังอาหารรู้สึกง่วง ผมก็เลยต้องนอน ก่อนเวลา ที่นอน ปกติ พอดึกๆก็รู้สึก ตัวร้อนๆเหมือนกับมีไข้นิดหนึ่ง แต่ก็กินพาราไปแล้ว ตอนช่วงก่อนนอน และตอนเที่ยงหลังอาหารเที่ยงก็กินพาราไป1เม็ด ช่วงนอนก็กินพาราเซตามอลไป1เม็ดหลังอาหาร แต่ดึกๆก็ มีความรู้สึกว่า ตัวร้อนๆตัวร้อนๆ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากฉีดวัคซีน ก็มีอาการเลยว่าเหมือนกับมีไข้นิดหนึ่ง แต่ไข้ไม่สูงมีไข้นิดหนึ่ง ซึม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 ไม่อยากจะทำอะไร ก็จะมีอาการแบบนี้ทั้งวัน ทั้งวันเลย แล้วพอ ถึงตกกลางคืน ก็นอนเร็วกว่าปกติ เพราะว่าอาการมันง่วงนอนเร็วกว่าปกติประมาณเกือบชั่วโมง หลับดี คืนที่สองเนี่ยหลับดี พอตื่นเช้าขึ้นมา ไม่มีอาการครับตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะเหมือนกับ คนปกติคือไม่มีอาการซึมซึมไม่มีอาการเหมือนกับ เป็นไข้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววัชรินทร์ วงศ์โสภา พิการ จากอุบัติเหตุระดับ 4456 ค่ะ เรื่องฉีดวัคซีนนะคะ หนูคิดว่า คนพิการของเรา จำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนนะคะ อย่างเช่นตัวหนูเอง หนูก็ลงทะเบียนไปใน อุบลพร้อมแล้วค่ะ แต่ว่ายังรอคิวอยู่ ในวันที่ 3 สิงหานี้ค่ะ แต่ว่าก็รอวัคซีนอยู่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆคนพิการ เข้ามาฉีดวัคซีนและลงทะเบียน ฉีดวัคซีนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิชัยสายมั่นนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่ดีมากที่สุดนะครับ ก็คือ สำหรับผมก็ ปกติก็พิการมานี้ก็อยู่ 10 กว่าปีแล้วครับ เข้า 17 ปี ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับ โรคระบาดโควิด ซึ่งทุกคนก็ ต่างคนก็ต่างระมัดระวังนะครับ ซึ่งในการใช้ชีวิตประจำวันก็ลำบากเหลือเกินนะครับ เพราะว่าต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือเป็นประจำนะครับ สำหรับผมนะครับก็ อยากจะเชิญชวน คนที่คนพิการไม่ว่าระดับไหนก็ช่างนะครับ ผมเองพิการ กระดูก หักระดับ T4 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วครบ 2 เข็ม ซึ่งวัคซีนที่ผมฉีดก็คือซิโนแวคนะครับซิโนแวคที่ผมฉีดอยู่ รู้สึกว่าจะฉีดไปอยู่เข็มสุดท้ายในเข็มที่2นี่ก็อยู่ประมาณเดือน พฤษภาคมนะครับ ระยะห่างการฉีดของ ซิโนแวคก็คืออยู่ประมาณเข็มแรกก็ 1 เดือนนะครับ ผ่านมาอีกก็ค่อยฉีดอีกนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ฉีดเข็มแรกเข้าไปนะครับ ก่อนที่ผมจะฉีดก็มีการซักประวัติก่อน ว่าคุณหมอซักประวัติก็คือ ซักประวัติว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรไหม นะครับสำหรับผมเอง โรคประจำตัวไม่มี แต่ผมจะแพ้ยาคือยาเซฟไตเป็นยาที่ ฆ่าเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับก่อนฉีดคุณหมอก็ต้องประเมินก่อน และคุณหมอก็ให้ ผม ทานยาแก้แพ้ นะครับทานยาแก้แพ้ก่อนฉีดวัคซีนนะครับ อยู่ครึ่งชั่วโมง พอครบครึ่งชั่วโมง คุณหมอก็สั่งยานะครับ สั่งยาฉีดคือซิโนแวคนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะฉีดก็คือวัดความดันก่อนว่าความดันเราสูงไหมนะครับ ก่อนที่ผมจะฉีดความดันผมปกติก็อยู่ประมาณ ข้างล่างครับประมาณ 50นะครับข้างบนอยู่ประมาณ100หรือ110นะครับ พอไปฉีดแล้วเข็มแรกนะครับ พอหลังจากฉีดเข็มแรก มีอาการก็คือ ทางฝั่งนี้นะครับ จะมีอาการเหงื่อแตกออกด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปวัดความดันความดันขึ้นสูง ความดันก็อยู่ประมาณสำหรับสูงของผมอยู่ประมาณ130นะครับ ปกติไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่อาการปวดหัวไม่มีนะครับ ตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ดื่มน้ำมากๆเข้าไปเพื่อไปละลาย ยาที่ฉีดเข้าไปนะครับ พอ หลังจากฉีดเสร็จเรียบร้อย ก็ต้องรอดูอาการอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยวัดความดันอีกทีหนึ่ง พอความดันลง ก็คุณหมอให้กลับบ้านได้นะครับ ซึ่งเข็มแรกก็มีอาการ ข้างเคียงนิดหน่อยนะครับ ส่วน เข็มที่2นะครับ เข็มที่2นี่ก็คือผมฉีดประมาณพฤษภาคม เข็มที่2นี่ก็ซีโนแวคเหมือนกัน เข็มที่2นี่คุณหมอก็ประเมินเหมือนกันแต่คุณหมอไม่ได้ให้ทานยาแก้แพ้คือฉีดได้เลยครับ สรุปง่ายๆผลข้างเคียงเข็มที่2นี่ไม่มีนะครับไม่มีอาการอ่อนแรงหรือไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่มีความดันขึ้นนิดหน่อยนะครับเหมือนปกตินะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเชิญชวน คนพิการ หรือว่าคนปกตินะครับที่กำลังคิดอยู่ที่กำลังลังเลอยู่นะตอนนี้ว่า จะฉีดวัคซีนดีไหม ก็ให้ท่านตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ ถ้าติดโควิดนะครับโควิดรักษายากนะครับรักษาตามอาการ คนเสียชีวิตส่วนมากก็ติดเชื้อโควิดนะครับแต่คนส่วนใหญ่ที่ผมเห็น หลังจากฉีดไปแล้ว ส่วนมากก็มีอาการข้างเคียงนิดหน่อยหลังจากนั้นก็จะจางหายไปเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวน ทุกๆคนหรือคนพิการนะครับมาฉีดวัคซีนกันเถอะนะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ดีทั้งนั้นแหละครับผมเองฉีดมาแล้ว เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนพิการที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอก็จะประเมินอีกทีหนึ่งนะครับว่า คุณมีโรคประจำตัวอะไรไหม ไม่ใช่ว่าไปปุ๊บฉีดเลย โรคที่เกิดขึ้น เรายับยั้งได้เพราะแต่ว่า เราฉีดวัคซีนเท่านั้น แล้วก็คนที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ติดนะครับติดเหมือนกันเราก็ยัง ดูแลตัวเองอยู่ มันใส่แมสแล้วก็ล้างมือเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นห่างไกลจากโควิดก็คือ ฉีดยาเท่าที่ป้องกันได้นะครับลงทะเบียนตามที่รัฐบาลแจ้งมาก็คือของจังหวัดอุบลของเราก็คือลงที่อุบลพร้อมนะครับสำหรับผมฉีดเรียบร้อยก็อยากจะเชิญชวนครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมนายสมพรสายคูณนะครับ เมื่อวานก็ได้ไป ฉีดวัคซีนมานะครับของซีโนแวคนะครับ อาการข้างเคียงไม่มีอะไรนะครับของผมปกติดี ก็เลยจะมาชักชวนทุกคนนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนแล้วนะครับ ไม่อยากให้กลัวในการฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนจะป้องกันเราได้นะครับไม่ว่าระดับไหนก็ตาม แต่เราก็ต้องยังใส่หน้ากากสวมแมสล้างมือบ่อยๆอยู่นะครับ อาการข้างเคียงของวัคซีนถ้ามีก็จะอยู่ได้แค่วันสองวันนะครับนอกนั้นก็จะไม่มีอาการอยากให้ทุกคนไปฉีดนะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับขอบคุณครับ
ผมอยากจะเชิญชวน ให้คนไทยทุกคน มาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด -19 จะได้ลดความเสี่ยงในการ ติดเชื้อ โควิด และจะได้ลดภาระ แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะคนพิการ อยากให้แม่ฉีดทุกคน และอยากจะเน้นถึงคนพิการรุนแรง อย่างเช่นผมนี่ครับ ผมเป็นคนพิการ รุนแรงระดับ 5 ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เมื่อติดโควิดขึ้นมา จะต้องเข้าโรงพยาบาล จะต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ลองดูสิครับว่าท่านจะ ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม เพราะปกติคนพิการรุนแรง จะต้องใช้ ผู้ช่วยคนพิการ ในการช่วยเหลือ ในการทำกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว ถ้าเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนาม หรือเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล จะทำยังไงลองคิดดูนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับ แพทย์พยาบาลและบุคลากร ทางการแพทย์ ที่คอยช่วยเหลือคนไทยทุกคนในวิกฤตโควิดขณะนี้ ผมวิสุทธิวประภากร คนพิการรุนแรงระดับ 5 ฉีดวัคซีน สู้โควิดเพื่อชาติ
เราจะยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน